แจ้งข่าว แจ้งข่าว ครม.ไฟเขียวเตรียมแจกเงิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ เข้าร่วมประชุมด้วย ในที่ประชุมนบข.ได้มีมติเห็นชอบในหลักการของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ เพื่อช่วยชาวนาลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยทางรัฐบาลจะช่วยเหลือชาวนาที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินครัวเรือนละ สองหมื่น บาทเท่านั้น สำหรับชาวนาที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสามารถไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารต่างๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ